โอ้เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันแล้วนะครับ audrey ระวังรถครับรีบๆเดินเร็วๆรถมาแล้วรีบๆเดินเร็วๆ ไปเอารถไปเร็ว รถลงมาแล้วไป audrey เดินต่อเร็ว
ก็ลงพักก่อนนะคะ
โอเคไปเจอกันที่พักนะคะ
ไปตัด
ขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นได้ด้วย ไม่เก่งยังเลยอ่ะ
เสียงด้วย
มีเสียงด้วยเหรอให้เราจะไปเล่นซ่อนแอบในที่พักได้ไหมอ่ะเด
ได้
ได้เหรอ
ไปดูดิ
หาแล้วนะปิมโป้ ต้ม
โอ้ย
ป๊าป๊ากากหมูไหม
อาเดรอป้าด้วย เดี๋ยวไปหาพี่มิมก่อนนะ ไปหาเดินไปหาพี่มิมเร็ว ค่อยๆเดินระวังล้ม ระวังกลิ้งตกทะเลไปเลยนะค่อยๆเดิน พี่มิมมาถึงนานยังเนี่ย พี่มิมมาถึงนานยัง
นะลูก
นานแล้วเหรอไม่รอเลยอ่ะ
ระวังมันกิ้งตกทะเลนะ
audrey ดีใจไหม เจอพี่มิมดีใจไหม ใครมาอีกแล้วเนี่ย
ออได้
audrey อีมิมระวังน้องกลิ้งตก1 2 3ไปเลย เอา ไม่กระโดดเหรอ เฮ้ยเดมาตรงนี้มีตื้นๆด้วยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีตื้นๆด้วย โอ้โหว่ายน้ำเก่งแล้วอ่ะ audrey หันมาหาป้าหน่อยสิ มานี่เดี๋ยวว่ายมากลับมา ว่ายกลับมาหาป้าหน่อยโอ้โหเก่งจังเลย ระวังสำลักนะระวังน้ำเข้าปากนะถึงแล้ว ว่ายท่าอะไรเนี่ย ว่ายท่าอะไร ว่ายท่าอะไร ฮะ
ร้อยติดหมู
<coughs> หม่ามีอยู่ไหนเนี่ย หม่ามีอยู่ไหนอุ้ยอเดตรงนี้เป็นสไลเดอร์ได้ด้วยอ่ะเนี่ยอเดขึ้นไปข้างบนดิมันเป็นสไลเดอร์ลงมาได้ได้ไหม1 2 3ว้าว <laughs> ได้ไหมสไลเดอร์ลงมาได้เลย อุ้ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรป๊าป๊าไม่เคยสอนท่านี้นะ
หนูจะลงไปนั้นนะ
ลงไปตรงไหน
หนูจะลงไป
ไม่ได้มีชูชีพอยู่ลงไปไม่ได้ <laughs> มัวแล้วเปล่าฮะดิ มัวแล้วเปล่า ที่พักอยู่ติดริมทะเลนะครับ
เอาไว้พาไป
พาไปไหม เล่นกับเพื่อนได้เลยนะ
ป๊าเล่นไหม
เดี๋ยวป้าลงไปเล่นนะเอาเด
ให้เราไปทำท่าอะไร
กระโดดเลย1 2 3กระโดดกบ อัพ <laughs> ต่อไปกระโดดท่าผีเสื้อ one two three อ้า <laughs> ทำไมอ่ะแล้วใครจะถ่ายให้หนูอ่ะ เดี๋ยวเราไปตลาดกันนะคะ
ถ้าตะกร้าแล้วพอใจ
อะไร มาเอาตะกร้าหน่อยไหมคะคุณพี่เสื้อขาวค่ะ
เอาตะกร้าไหมคะ
คุณลูกเล่นไหม20 บาทขอตังค์คุณพ่อคุณแม่มาเร็ว
เอาไหม
จะได้ของรางวัลกลับบ้านนะ
เอาให้คุณแม่ไป
เอาเหรอ
เอามอบให้คุณแม่นะ
เอาเหรอ ได้เหรอ
น่ารักมากบาทนะครับ ตะกร้า20 บาท ตะกร้านะครับเอา
น่ารักมากๆเลยน่ารัก
เดี๋ยวเอาของรางวัลใหญ่ๆเลยนะโอเคไหนดูมีเลขอะไรบ้างครับ
นะครับ บ้าบินคุณประภาปีนะครับปฏิแฟนไปเขาขอถ่ายรูปหน่อยหันหน้าหน่อยนะครับหันหน้า
ถ่ายรูปหรือเปล่า
อย่าไปพบกันการลำนะครับ
ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ต่อไปก็20
เดี๋ยวค่อยมา โหตลาดใหญ่เลย audrey มีของกินเพียบเลย เอาใครดึงใครดึง เขาให้ดูเฉยๆนะ เพราะเดไออยู่ใช่ที่พี่มิมเคยกินไง โอ้โห กล้าเล่นไหม <laughs> เดี๋ยวตักได้เลยครับ ค่อยๆตักนะดูดิได้เปล่าเอาตัวเล็กๆก่อน เอาขาดเลย วางไว้วางไว้วางไว้ข้างล่างอีกอันนึงลองดูดิค่อยๆตักเดี๋ยวป้าสอนให้เอารอให้มันเข้ามาก่อน รอก่อนนะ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  ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยอ่ะ ไหนนะนี่ ปุ๊บอ้าวขาดเลยไม่เป็นไร เฮ้ยอันนั้นตักไม่ได้เขาไม่ให้ตักเขาให้ตักอันนี้อันเดียวค่อยเนี่ยหมุนทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะ รอให้ปลามันมาใกล้ๆก่อนอุ้ยปลาตัวใหญ่จับ <laughs> จับไม่ได้เลยอ่ะมันขาดหมดแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะโอเคไหม ไปหามาม่าก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่โอเคไหมเอาเลยโยนไปเลยโยนไปเลย นะ อื่นมากตัวอื่นมาก เห็นไหม น้องไม่กัด <laughs> เด็ก อ่ะ อุ้ยน่ารักไหมอะไร ไหนน้องอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยว้าวเดย์ทำได้เหรอเดย์บังคับมาซ้ายดิเอาเดย์เอียงซ้ายเอียงขวาได้เลยนะใช่เอียงซ้ายเอียงขวามันจะเลี้ยวซ้ายทางขวาไง อุ้ยจะตกแล้วเลี้ยวเอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายหน่อยนั่นแหละเอียงซ้ายมันก็จะเลี้ยวซ้ายไง <laughs> สนุกไหม เฮ้ยสนุกไหม สนุกกัน